นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยอมแถลงขอโทษเจ้าของโรงสีสนั่นเมือง แลกถอนฟ้อง100 ล้าน อ้างเป็นเพราะความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2560 เวลา 10:30 น.ที่พรรคประชาธิปัตย์ นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์แถลงขอโทษ นายรังสรรค์สบายเมือง เจ้าของโรงสีสนั่นเมือง
เป็นที่ตั้งของบริษัท
กรณีโรงสีสนั่นเมืองเป็นโจทยื่นฟ้องนายวัชระเพชรทอง
กำแพงเพชร เอ็กซ์ปอร์ต จำกัด
ฐานหมิ่นประมาทด้วยการแถลงข่าวให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริง
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพกระผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตแถลงข่าว กรณี โรงสี สนั่นเมืองจำกัดโดยคุณรังสรรค์สบายเมือง ได้เป็นโจทก์ฟ้อง กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กรณีที่ได้แถลงข่าว เรื่องเฮลิคอปเตอร์ ไปบินลงที่จังหวัดกำแพงเพชร สืบเนื่องจาก มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-17 ของรัสเซียของกองทัพบกนะครับซึ่งมีอยู่3ลำ ท่านก็ใช้1ลำนี้ครับ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็บินไปที่ จังหวัดกำแพงเพชร และผมได้แถลงข่าวว่า รัฐมนตรีท่านนี้ ไปที่โรงสีสนั่นเมือง และมีการ ประชุมลับกับ เจ้าของโรงสี2 ต่อ 2 ซึ่งผมได้ระบุวัน ว่า เจ้าของโรงสี กับรัฐมนตรีนั้น ได้ มีการพบกันในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งปรากฏว่า คลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริง เพราะความจริงแล้วเนี่ย รัฐมนตรี มาในวันที่ 29 มิถุนายน และ ไม่ได้มีการประชุมลับ2 ต่อ 2 แต่ประการใด ซึ่ง ข้อเท็จจริงที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนนี้นะครับ ทำให้โรงสี โดยคุณรังสรรค์สบายเมือง เจ้าของโรงสีสนั่นเมืองและบริษัทกำแพงเพชรเอ็กซ์ปอร์ตจำกัดได้ฟ้องผมที่ศาลจังหวัดกำแพงเพชร เรียกค่าเสียหายก็ไม่มากครับก็100 ล้านบาท ซึ่งผมก็บอกไปว่าแม้แต่ล้านเดียวเนี่ยผมก็ไม่มีนะครับ ท่านได้ฟ้องที่ศาลจังหวัดกำแพงเพชร และผมก็ได้ เรียกเอกสารนะครับ ไปยังคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เรื่องนโยบายการระบายข้าวทั้งหมดนะครับไปยังหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมแล้วกว่า80รายการ ซึ่งผมก็ไปยื่นหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อสอบถามว่ามีรัฐมนตรีท่านใดนะครับใช้ เฮลิคอปเตอร์แบบ MI-17 บินไปที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยทำหนังสือสอบถามไปเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม และ ต่อมาก็มีหนังสือตอบจากทางราชการนะครับ ซึ่ง ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบกลับมาในวันที่ 4 ตุลาคม ดังนี้นะครับบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เดินทางไปตรวจสอบงานที่กำกับดูแล การปฏิบัติเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุม การขนย้ายข้าวที่เอกชนซื้อข้าวจากสต็อกของรัฐในพื้นที่ ลงชื่อนายพีรพันธ์คอทอง ผู้ช่วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าไปที่โรงสีแห่งใดนะครับ แต่การที่ผมได้ แถลงข่าวที่พรรคนะครับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ทำให้ ภาพลักษณ์ของโรงสีสนั่นเมืองและบริษัทกำแพงเพชรวิวัฒน์เนี่ยได้รับความเสียหาย ซึ่งศาลจังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้นัดเจรจาไกล่เกลี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยมีการตกลงกัน ทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่ง ทางคุณรังสรรค์สบายเมืองก็ได้ยืนยันว่าประการที่ 1 รัฐมนตรีไม่ได้ไปในวันที่ 13 กรกฎาคมแต่ไปในวันที่ 29 มิถุนายน 2 ไม่ได้มีการประชุมลับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการเปิดเผย และผมก็ได้ถามต่อว่า โรงสีของคุณรังสรรค์ ซึ่งทั้งโรงสีสนั่นเมืองและบริษัทกำแพงเพชรเอ็กซ์ปอร์ตนั้น ได้ผลิตอาหารสัตว์จริงหรือไม่ คุณรังสรรค์ก็ยืนยันกับผมนะครับว่าโรงสีของท่าน ทั้งสองแห่งนั้นนะครับได้ผลิตอาหารสัตว์จริง ผมจึงปราศจากข้อสงสัยนะครับ ปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นต่อ โรงสี สนั่นเมืองและบริษัทกำแพงเพชรวิวัฒน์ ซึ่ง ข่าวดังกล่าวนั้นทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทโรงสีสนั่นเมืองและบริษัทกำแพงเพชรวิวัฒน์ บริษัทกำแพงเพชรเอ็กซ์ปอร์ตจำกัดนะครับได้รับความเสียหายผมก็ต้องขออภัยต่อโรงสีทั้งสองมาณโอกาสนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับในโครงการรับจำนำข้าวประทานโทษโครงการระบายข้าว ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ปรากฏว่า ท่านพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ติดตามและกำกับดูแลการระบายข้าวในสต็อกของรัฐ ได้มีการตรวจสอบ บริษัทต่างๆที่เข้าไป รับประมูล โครงการระบายข้าวจากข้าว ที่ไม่ใช่การบริโภคของคน ซึ่งผลการตรวจสอบก็ปรากฏว่าพบว่า โรงสีแห่งอื่น โรงสีที่อื่น มีการกระทำความผิด ซึ่ง จะเป็นโรงสีใดบ้างนั้น พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา รองผบ.ตร. ท่านก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อไป สำหรับผมในฐานะที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อ ได้รับทราบข้อเท็จจริง ดังกล่าวนี้ จากคุณรังสรรค์สบายเมือง ว่าโรงสีของท่านนั้นปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ และ เมื่อผมแถลงข่าวไปท่านก็บอกว่าท่านนอนไม่หลับถึง1 เดือน ผมก็รู้สึกละอายใจนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดจากข้อเท็จจริง ผมในฐานะนักการเมืองก็ต้องมาแก้ไขให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เพื่อประโยชน์ต่อทุกฝ่าย และผมขอขอบคุณ คุณรังสรรค์สบายเมือง เจ้าของโรงสีทั้งสองแห่งที่ได้กรุณาถอนฟ้องผมและขอขอบคุณศาลจังหวัดกำแพงเพชร ที่ซึ่งได้กรุณาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยในคดีนี้ ก็ปรากฏว่า เมื่อท่าน ฟ้องผม100 ล้านนะครับ ก็ได้ตกลงกันไปที่เรียบร้อย ว่า จะถอนฟ้องในคดีนี้ผมก็ขอขอบคุณโรงสีที่ได้เข้าใจในเจตนาของผมว่าได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตในหน่วยงานของรัฐไม่เฉพาะที่กระทรวงพาณิชย์เท่านั้นแต่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง หลายสิบกรณี จาก 3 ปีที่ผ่านมาในยุคที่คสช.ปกครองประเทศ ท่านใดมีคำถามไหมครับ ท่านสื่อมวลชนที่มาจำนวนมากเนี่ยมีคำถามไหมครับ ผมนะครับ ขอบคุณ เอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะครับ คือรัฐมนตรีเนี่ยไปจริงนะครับแต่ไม่ได้ไปในวันดังกล่าว และเป็นการใช้เฮลิคอปเตอร์ ไปยังศูนย์การบินกองทัพบกขอตารางบินขอหนังสืออนุมัติ เฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวไปที่ไหน กี่ครั้งกี่วันนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
สุดแล้วคุณวัชระเข้าใจผิดใช่ไหมฮะที่แถลงข่าวไปเบื้องต้น
เข้าใจผิดใน ข้อเท็จจริงครับ
อ๋อครับ
เมื่อเข้าใจผิดพูดผิดนะครับเราก็ต้องพูดใหม่แก้ไขให้กับเจ้าของโรงสีเพราะเราต้องให้ความยุติธรรม กับคำพูดและให้ความยุติธรรมกับ เจ้าของโรงสีด้วย
สืบเนื่องจากกรณีนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์พูดให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2560 ที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาพาดพิงถึงเรื่องรัฐมนตรีนั่งฮอมาตรวจโรงสีและเป็นโรงสีที่มีการสีข้าวให้คนทานแต่ทำไมไปประมูลข้าวแปรรูปส่งเป็นอาหารสัตว์นายวัชระเพชรทองยังได้กล่าวแถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชนอีกว่ามีรัฐมนตรีนั่งเฮลิคอปเตอร์มาตรวจเยี่ยมโรงสีที่จังหวัดกำแพงเพชรพร้อมกับประชุมลับกับเจ้าของโรงสีนานกว่า 40 นาทีจึงทำให้นายรังสรรค์สบายเมืองเจ้าของโรงสีได้รับความเสียหายจึงมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวน100 ล้านบาทโดยภายหลังได้มีการขออภัยและเจรจาไกล่เกลี่ยจนมีการยอมความกันโดยมีข้อตกลงที่ศาลจังหวัดกำแพงเพชรระหว่างนายรังสรรค์สบายเมืองเจ้าของโรงสีและนายวัชระเพชรทองในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2560 ว่านายวัชระเพชรทองจะยอมแถลงข่าวขอโทษออกสื่อโดยจะนัดผู้สื่อข่าวแถลงณที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์และลงขอโทษทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ 1 ฉบับ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น 2 ฉบับ และขอโทษผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์พรรคประชาธิปัตย์พร้อมทั้งลงขอโทษผ่านเฟซบุ๊กของตัวเองอีก 7 วัน และยืนยันว่าการขอเอกสาร หน่วยงานต่างๆที่ส่งเข้ามายังศาล เขาจะไม่ขอคัดลอกไปใช้ในทางอื่นใดทั้งสิ้น ข้อตกลงการแถลงข่าวดังกล่าวจะทำให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วันนับจากวันที่ 21 พฤศจิกายน 2560 หลังจากนั้นเจ้าของโรงสีสนั่นเมืองจะดำเนินการถอนฟ้องภายใน 7 วันอันเป็นการเสร็จสิ้นทั้งสองฝ่าย แต่หากนายวัชระบิดพลิ้วไม่ดำเนินการยอมความข้อใดข้อหนึ่งตามที่ตกลง จะต้องชดใช้เงินจำนวน 10 ล้านบาทให้กับเจ้าของโรงสี ซึ่งมีการบันทึก ศาลและกระบวนการยุติธรรมที่ศาลจังหวัดกำแพงเพชร นายวัชระเพชรทองได้แถลงข่าวชี้แจงกับสื่อมวลชนในวันนี้ว่าข้อมูลที่กล่าวเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นข้อความที่คลาดเคลื่อนเพราะในความจริงรัฐมนตรีได้เดินทางมาวันที่ 29 มิถุนายน 2560 และตนได้ตรวจสอบที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อตรวจสอบถามการเดินทางของรัฐมนตรีจนได้รับคำชี้แจงว่าการเดินทางของรัฐมนตรีมีการเดินทางวันที่ 29 มิถุนายน 2560 และมีการโดยสารเฮลิคอปเตอร์ไปยังจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อติดตามดูงานระบายข้าวตามนโยบายของรัฐและไม่มีการประชุมลับแต่อย่างใด ซึ่งมีการมอบนโยบายการปฏิบัติงานของกระทรวงเกษตรทั้งนี้ข้อผิดพลาดดังกล่าวเป็นเหตุให้นายรังสรรค์สบายเมืองเจ้าของโรงสีมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวน100 ล้านบาทโดยภายหลังได้มีการขออภัยเจรจาไกล่เกลี่ยจนที่ยอมความกันโดยมีการทำข้อตกลงที่ศาลจังหวัดกำแพงเพชรระหว่างเจ้าของโรงสีกับนายวัชระเพชรทองในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2560 ว่านายวัชระเพชรทองจะยอมแถลงข่าวขอโทษออกสื่อ นายวัชระเพชรทองจึงต้องยอมแถลงข่าวเพื่อขอโทษเจ้าของโรงสีเพื่อจะได้จบคดีและไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายเพราะตนเองคงไม่มีเงินถึง100 ล้านบาทแค่ล้านเดียวยังไม่มี นายวัชระเพชรทองกล่าว
วัชระครับในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ก็มีการแถลงข่าวเนี่ยก็คือคุณวัชระก็ยืนยันว่าเป็นการขอชี้แจงรายละเอียดนะครับข้อมูลที่คุณวัชระได้มาอย่างไรครับที่ว่ามีการนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
ครับ ครับ
ในวันนั้นนะเป็น
ครับก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนและเพื่อนข้าราชการนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันผิดวัน
ครับผม
เมื่อเราพูดผิดวันนะครับและผิดในเรื่องของการประชุม
ครับ
คือวันเนี่ยไม่ได้ไปในวันดังกล่าว
ครับ
และไม่ได้มีการประชุมลับนะครับเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับ อืม
และยิ่งในกรณีที่คุณรังสรรค์บอกว่า นอนไม่หลับ1 เดือนเนี่ยเพราะคำพูดผมเนี่ยผมก็ยิ่งรู้สึกบาปมากเพราะอะไรครับเพราะผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์พุทธทาสภิกขุ
ครับ อืม
ผมเนี่ยไม่พูดปดไม่พูดเท็จพูดตรง
ครับ
และเมื่อได้รับข้อเท็จจริงที่ผิดพลาดได้แถลงออกไป ทำให้ เขานอนไม่หลับเนี่ยผมก็รู้สึกละอายใจ
อืม
และก็ต้องขออภัยคุณรังสรรค์ซึ่งเราก็ได้ตกลงกัน ถอนฟ้องนะครับซึ่งก็จะทำให้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย
อืม
และผมก็ได้มาแถลงข้อเท็จจริง ให้ ทางโรงสีเนี่ยได้สบายใจและยืนยันว่าทางโรงสีนั้นก็ได้บอกว่าได้ผลิตอาหารสัตว์จริง
ครับ
นะครับผมก็ ต้องน้อมรับแล้วก็นำมาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนทราบว่าโรงสีของคุณรังสรรค์สบายเมืองนั้นได้นำข้าวที่ประมูลได้เนี่ยไปผลิตอาหารสัตว์จริงนะครับก็นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่ง ควรแก่การสนับสนุนแต่โรงสีที่มีการทุจริต ซึ่งตำรวจก็มีการตรวจสอบและตรวจสอบพบก็มีจริงเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นโรงสีแห่งอื่นนะครับไม่ใช่โรงสีสนั่นเมืองหรือบริษัทกำแพงเพชรวิวัฒน์บริษัทกำแพงเพชรเอ็กซ์พอร์ตแต่อย่างใดนะครับ
ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ครับผมด้วยความเคารพครับ ขอขอบคุณข่าวชัดประเด็นจริง
ครับ ครับ
ขอขอบคุณข่าวชัดประเด็นจริง
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแถลงในส่วนของนายวัชระเพชรทองนะฮะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็เป็นการแถลงข่าวเพื่อจะขอโทษเจ้าของโรงสีสนั่นเมืองครับที่มีการแถลงข่าวที่บอกว่า มีรัฐมนตรีฮะนั่งเฮลิคอปเตอร์ MI-17 ครับไปยังจังหวัดกำแพงเพชรและมีการประชุมลับกับเจ้าของโรงสีซึ่งก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยฮะที่คุณวัชระเพชรทองได้แถลงข่าวไปนั้นคุณวัชระเพชรทองก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับซึ่งก็มีการ มีคดีกันนะครับในส่วนของศาลจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เจ้าของโรงสีสนั่นเมืองแล้วก็คุณวัชระเพชรทองนะฮะก็ได้มีการเจรจากันนะครับก็ยอมความกันซึ่งเจ้าของโรงสีก็ได้ทำการถอนฟ้องให้กับคุณวัชระเพชรทองแต่คุณวัชระเพชรทองก็ต้องมาแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนรับทราบนะครับก็เป็นการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของวันนี้ครับเป็นการแถลงข่าวที่พรรคประชาธิปัตย์ครับผมก็มีสื่อมวลชนกว่า 20 แขนงครับเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ